ทุกคนวันนี้ผมมาเจอแล้วครับ เครื่องเล่นเกมเรโทรตัวจบของจริงครับ ด้วย goojodoq Retro Game Stick ครับ เครื่องเล่นเกมตัวเดียวจบที่มีเกมมากกว่า หมื่น เกม แถมเล่นได้พร้อมกัน สอง คนในราคาไม่เกิน แปดร้อย บาท เป็นไงมาดูกันเลย โอเค พอเราแกะกล่องมานะครับ เราก็จะเจอกับแท่ง game stick ของ goojodoq แบบนี้นะ ที่มีชิป สาม ดี เลยนะครับ ด้านปลายนะครับจะสำหรับใส่ เอช ดี เอ็ม ไอ แบบนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นจอยสติ๊กไร้สายนะ เราก็เอา ยู เอส บี ต่อแบบนี้ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเขายังแถมสายแปลง เอช ดี เอ็ม ไอ แบบนี้ รวมไปถึงสาย ยู เอส บี ชาร์จแบบนี้ด้วยนะครับ และรุ่นนี้นะครับเขายังแถมจอยสติ๊กไร้สาย สอง อันแบบนี้เลยนะครับ ให้เล่นกับเพื่อนได้จุกๆแบบนี้นะครับ touching นี่ก็คือโอเคมากนะบอกก่อน โดยเจ้า goojodoq Game Stick ตัวนี้นะครับ สามารถเล่นเกมเก่าๆในอดีตได้มากกว่า ยี่สิบ เครื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี เอส พี Arcade เพลย์ หนึ่ง Game Boy Game Boy Advance Game Boy Color นะครับ Nintendo หกสิบสี่ เอ็ม เอส เอ็กซ์ Neo Geo นะครับ รุ่นนี้นะเขายังมีเมมมาให้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะทำให้สามารถเล่นเกมได้มากกว่า หมื่น เกมนะครับ ในราคา แปดร้อย บาท ผมบอกเลยคุ้มสุดละ ราคานี้ได้ขนาดนี้นะครับ วิธีในการเชื่อมต่อนะ ผมขอใช้ตัวแปลงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะต่อกับจอยสติ๊กนะ เราก็ต้องเอา ยู เอส บี Wireless เสียบแบบนี้ไปก่อนนะครับ เราก็แค่เอาสาย power นะ ต่อกับที่ชาร์จมือถือแบบนี้ได้เลยนะ ก็เตรียมเอาไปเสียบกับ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้านหลังทีวีได้เลยนะ หลังจากนั้นก็เปิดทีวีขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกซอสไปยัง เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เราเสียบไปนะครับ แค่นี้ก็พร้อมจะเล่นได้แล้ว ตอนนี้กำลังเข้าสู่หน้าโหลดเกมนะ ตอนนี้นะครับเราสามารถกด Start Select นะ เพื่อเข้าเมนู option ต่างๆได้นะครับ โดยหลักๆนะบอกเลยว่าเกมคือเยอะมากจริงๆนะครับ อย่างอันนี้เป็นเครื่อง Arcade นะ จะมีเกมอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด เกมนะครับ เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะ ดูได้เลยนะครับว่าเนี่ยคือเกมแบบ Arcade Classic นะครับ อ่ะนะครับ Atari เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ สังเกตบอกเลยว่ามันดีมากอะตรงที่ว่าแต่ละเกมเนี่ยมันจะมีภาพประกอบแบบนี้ให้เลยนะ ทำให้รู้สึกแบบน่าเล่นสุดๆนะครับ ขนาด Dreamcast เนี่ยมีอยู่ สามสิบสาม เกม เกม Famicom นะครับ คือแบบมันเยอะมากๆคุณ หนึ่งหมื่น เกมนี่ไม่ใช่เรื่องโกหกเลย Disk System นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เกมนะ Sega Game Gear นะครับ เครื่องเล่นเกมสีแบบพกพาตัวแรกนะ Game Boy นี่นะครับ เยอะมาก Game Boy Advance หนึ่งพันยี่สิบสี่ เกม Game Boy Color ห้าร้อยสามสิบห้า เกม Sega Master System นะครับ สองร้อยหกสิบห้า Mega Drive เก้าร้อยหกสิบหก เอ็ม เอส เอ็กซ์ แปดสิบสอง Nintendo หกสิบสี่ นะ หกสิบแปด เกมนะ Sega Naomi นี่ เก้า เกมนะครับ Nintendo ดี เอส ครับ สองร้อย สี่สิบหก นะ แล้วอันนี้ครับ Nintendo Entertainment System นะ หนึ่งพันเก้าสิบหก Neo Geo เก้า Neo Geo Pocket อีก สี่สิบ อ่ะ มาดูที่ PlayStation Portable กันดีกว่านะครับ สามร้อยสามสิบ เกมมีอะไรบ้างนะครับ God of War Chain of Olympia นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลอง test กันดูนะว่าถ้าเกมภาพสวยๆแบบนี้จะสามารถเล่นได้ลื่นขนาดไหนหรือเปล่านะครับ อ่ามาดูครับภาพลื่นๆเลยนะครับ เรายังสามารถกด select start นะ ไปเข้าในส่วนของ save state ได้นะ ก็คือเราสามารถที่จะกด save เกมนะครับ แล้วก็มาโหลด save เล่นใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ ส่วนเครื่อง Play หนึ่งนะครับ ยี่สิบห้า เกมนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองเล่นเกม Play หนึ่งกันสักเกมนะครับ โหลื่นลื่นปื้ดเลยนะครับ เครื่อง Play หนึ่ง เป็นไงล่ะ perfect เลยนะครับ เล่นดีนะบอกเลย เราสามารถที่จะ save หรือโหลด save ต่างๆได้นะ กด quickly to arc นะครับ จะเป็นการออกไปหน้าแรกนะครับ มี Sega สามสิบสอง เอ็กซ์ นะ สามสิบสอง เกม Sega หนึ่งพันหกสิบแปด เกมนะ แล้วก็ Super Nintendo นะครับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด เกมนะ อ่า อันนี้เป็นเครื่อง Super ครับ Earthworm Jim ครับ ภาพนี้ผมบอกเลยนะว่าเป็น สี่ เค จริงๆนะครับ ผมบอกเลยนะว่าถ้าใครแบบว่าคิดถึงอดีตนะครับในการเล่นเกมนะ แปดร้อย บาทนะครับ มีเกมมากกว่า หมื่น เกมแบบนี้เลยนะครับ
คราวนี้เราลองเปลี่ยนมาเล่น
อันนี้ผมพามาเล่น Dreamcast นะครับ เกมนี้คือแบบว่าภาพสวยมากนะ อันนี้เป็น Super Mario World บนเครื่อง Game Boy Advance ครับ
ส่วนนี้ก็เป็นเกมจากบอร์ด Naomi นะครับ Power Stone บอกเลยว่าน่าเล่นสุดๆนะครับ
อ่า Castlevania บน Nintendo ดี เอส ครับ อ่าผมก็จะเล่นเกม Nintendo บนเครื่อง Nintendo ดี เอส นะ สังเกตภาพลื่นมากนะทุกคน โดยรวมนะครับ ต้องบอกว่ามีเกมแถมมาให้เป็นหมื่นเกม และที่สำคัญมีจอยสองอัน และเล่นเกมลื่นแบบนี้นะครับ ในราคา แปดร้อย บาท บอกเลยนะว่าห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะ ซื้อได้จากตะกร้าด้านล่างได้เลยนะ